โอ้ย ขึ้นได้แล้ว เออแม่กับลูก เอาไหนจะทำมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดมาให้ร้านเลย
บ่
เป็นหยังคือบ่เอาเฮ็ดมาให้ร้านเนี่ย
เขาไปเอาหอนเฮือน
คิดบ่คิดฮอดร้านเลยเนาะ
อ้าวคิดฮอดอยู่
คิดฮอดแต่
เล็ดเล็ดนางนะเออเล็ด
ฮะ มันบ่แม่นมันบ่แม่นไอ้หยังคือดอกรักลวงมาลาเด้
บ่
เออคิดฮอดแต่ยามเมา
เออเออ นี่มันใหญ่บ่ได้เหมา
เฮ้ยทีหลังก็ เอาอิหยังมาฝากร้านเนี่ยเดี๋ยวถามแน่ ว่างๆพอใหญ่เหลือมาลงปลาเด้คือบ่เอามาให้แน่
โอ้ยเอาลงกินแล้วหมู่บ้าน
โอ้ย
ไปกวาด